ที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี่ก็คือ
พระอุบาลีมหาเถระนะคะ
อื
อันนี้แกะสลักจากไม้มะฮอกกานีนะคะ
ม
เมื่อสมัยก่อนประมาณ
อืม
260 กว่าปีมาแล้วท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสที่วัดธรรมาราม
ค่ะ
นะคะ จนสมัยพระพุทธเจ้าบรมโกศส่งท่านกับสมณทูตก็คือพระภิกษุสงฆ์อีก
อื
18 รูปเดินทางไปเผยแผ่วิกฤตพระพุทธศาสนาที่ประเทศศรีลังกา
ม อ๋อ
เรารับลังกาวงศ์ก็คือนิกายนะคะ นิกายลังกาวงศ์มาจากประเทศศรีลังกา
ค่ะ ค่ะ
พอรับนิกายมาเสร็จอ๋อประเทศไทยเราเฟื่องฟูมากเลยตอนนั้น แต่ว่า ประเทศศรีลังกากลับเจอวิกฤตพระพุทธศาสนานะคะ
ค่ะ
กษัตริย์กิรติก็คือกษัตริย์ตอนนั้นเป็นกษัตริย์ประเทศศรีลังกานะคะ
ค่ะ
ก็เลยว่าตอนนั้นเห็นประเทศไทยเนี่ยเฟื่องฟูมากเลย ก็เลยส่งสารมาที่ประเทศไทย
อื
ขอพระภิกษุสงฆ์ไปอุปสมบทชากรให้มีพระพุทธศาสนาสืบเนื่องต่อไปให้หน่อยค่ะ
ม อ๋อ
พระพุทธเจ้าบรมโกศก็เลยเห็นก็เลยส่งท่านไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่ประเทศศรีลังกา
อืม
Civilization Legend.